สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่จังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ วันนี้ที่จังหวัดน่านสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่าน นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน 1,000 ชุดไปมอบณหอประชุมโรงเรียนน่านประชาอุทิศอำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านประสบอุทกภัยระหว่างวันที่ 19 ถึง 30 สิงหาคม 2567 ได้รับผลกระทบ 14 อำเภอพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 20,000 ไร่รวมถึงด้านประมงและพื้นที่สาธารณประโยชน์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บูรณาการช่วยเหลือและฟื้นฟูปัจจุบันเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว และที่จังหวัดแพร่โปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 700 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองแพร่ ทั้งนี้จังหวัดแพร่เกิดอุทกภัยจากฝนตกหนักทำให้น้ำในแม่น้ำยมเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ 8 อำเภอห่วงวันที่ 20-26 สิงหาคม 2567 ราษฎรเดือดร้อนกว่า 17,000 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 29,000 ไร่สิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้างซึ่งจังหวัดได้ช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว การได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นยังความปลื้มปิติและเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนเป็นล้นพ้น สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ